สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนหรือปลาค่อนะคะ พี่น้อง เยาซื้อมาจากห้างเป็นปลาค่อน็อกน้ำแข็งนี่แหละค่ะ เฮาหาปลาค่อสดๆ บ่ได้เนาะค่ะ หั่นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ล้างด้วยน้ำเกลือด้วยค่ะ พี่น้อง คั้นออกล้างออกบ่ให้มีเลือดมีหยังเลยค่ะ พี่น้อง รับรองว่าแกงปลาเฮาจะไม่คาว ส่วนหน่อไม้ส้มค่ะ ล้างน้ำซื่อๆ ค่ะ เพราะว่ายังต้องการความเปรี้ยวค่ะ ก็มีใบแมงลักค่ะ ผักอีตู่นี่แหละค่ะ พี่น้อง ใบหอม ตะไคร้ แล้วก็พริกโดดค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ กระเทียม ตะไคร้ พริกสด แล้วก็หอมแดง หอมแดงเยาเอาแบบพอหยาบๆ เด้อค่ะ เยาต้องการหยาบๆ เฉยๆ สิบ่เอาแบบว่าให้ละเอียดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเวลาแกงอยากให้มีหัวหอมแดงอยู่นำนะคะ พี่น้อง เอาละค่ะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมค่ะ เยาก็จะคั่วพริกก่อนจ้า ก่อนอื่นค่ะ คั่วพริกให้หอมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องจะเห็นว่าหอมแดงเยานี่ค่ะ เป็นหัวโคโลเคเลนะคะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวปรับกล้องอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้องสิว่าเป็นหยังบ่มีความพร้อมเลยค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ก็เป็นแบบว่าคลิปบ้านๆ นะคะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย ถ้าแบบว่าผู้ใดเบิ่งแล้วขัดหูขัดตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเยาขยับขากล้องไปมาสินะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ คั่วหรือผัดให้หอมเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าพริกเฮาจะมีความหอมนะคะ ความสุกค่ะ อุ้ย กลิ่นค่ะพี่น้อง ฉุนแฮง นี่ค่ะ ที่เยาใส่น้ำหลายเพราะว่าเยาย้านกลิ่นมันฉุนแฮงค่ะพี่น้อง ย้านเจ้านายด่า เพราะว่าลาวบ่มักกินเผ็ด เห็นบ่ล่ะค่ะ เว้าไปเกือบจามเลยค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยค่ะ เติมน้ำลงไปอีกค่ะ สักประมาณนี้นะคะพี่น้อง รอให้น้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เยาก็จะใส่ตะไคร้ลงไป นี่ค่ะ ตามด้วยปลาช่อนค่ะ <coughs> ใส่ลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใส่มือหยุมลงไปด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มสุกอยู่ พี่น้องก็สิว่า บางคนก็สิว่าบ่มีอนามัยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิต้มให้มันสุกอยู่ค่ะ ขออนุญาตใส่มือเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้ปลาสุกนะคะ นี่เป็นคลิปแรกที่เยาเฮ็ดแบบว่าต้มน้ำ คั่วพริกใส่น้ำลงไปแล้วต้มน้ำให้สุกแล้วใส่ปลา เพราะว่าประเภทปลาเราจะเอาไปรวนเหมือนไก่ไม่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าไปรวนคือไก่นี่มันสิคาวเลยค่ะ ต้องค่อยๆ ต้มไปจังซี่นะคะ หลังจากนั้น <coughs> ก็กลิ่นฉุนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะช้อนฟองพวกนี้ออก นี่ค่ะ ช้อนฟองออกจักหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ พอปลาเฮานะคะพี่น้องเริ่มสุกค่ะ ยังไม่สุกดีนะคะพี่น้อง แค่เริ่มสุกแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาหน่อไม้ส้มใส่ลงไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หน่อไม้ดองของเรานะคะพี่น้อง มันจะมีความเผ็ด ความเค็มนะคะพี่น้อง แล้วก็ความเปรี้ยว พริกพี่น้องบ่ต้องใส่หลายคือเหย้าก็ได้ สำหรับผู้ใดบ่มักเผ็ด แต่ว่าของเหย้านี่มักเผ็ดๆ นะคะ ก็จะใส่ลงไป ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกจักคราวหนึ่งค่อยคนค่ะพี่น้อง เป็นการเฮ็ดที่บ่ยุ่งยากหรอกค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแบบบ้านๆ สไตล์เหย้าค่ะ การเฮ็ดกับข้าวนะคะ เราไม่ต้องอะไรมากมาย หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปสักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ ปลาร้าสำเร็จรูปนี่ค่ะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้น้ำแกงเฮาดำแน่หน่อยนึงเนาะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยัง กินได้ค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ขออนุญาตค่ะ มันอยู่ตรงนี้ อึ๊บ ใส่ลงไป ตามด้วยเกลือนิดนึงค่ะ ใส่อีหยังก็ให้ระวังแหน่จักหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้มันมีความเค็มอยู่แล้ว นี่ค่ะ เกลือตำ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสหน่อยนึงค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป อันนี้มักไผมักมันเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักชูรสก็อย่าใส่คือเหย้าเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นแกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง เหย้าก็เลยจะใส่หลายเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้ปลาสุกอีกสักหน่อยหนึ่งค่ะ ค่อยคนค่ะ นี่แหละค่ะ คือการเฮ็ดแบบสไตล์เหย้าเลยค่ะพี่น้อง รับรองว่าเวลาซดน้ำแกงนะคะพี่น้อง จะไม่มีคาว เพราะเราคั่วพริกก่อน ผัดพริกแกงที่เราโขลกไว้ก่อน เราค่อยใส่ปลา ใส่น้ำ ใส่หยังจั่งซี้นะคะพี่น้อง รับรองว่าบ่คาวค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้คนค่ะ ให้เริ่มคนให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วต้มให้มันสุกอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะให้ปลามันสุกคักๆ สุกดีๆ ค่ะ ถ้าสุกส่ำหนึ่งเหย้าก็บ่ค่อยกล้าซิมปานใดเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เหย้าก็จะใส่พริกโดดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ช้อนฟองออกจักหน่อยหนึ่งค่ะ ฟองพวกนี้มันจะทำให้มีความคาว นี่ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตชิมรสเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง อร่อย มีความนัวความหยังแหละ แต่เสียอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง หน่อไม้บ่ค่อยเปรี้ยวนะคะ บ่มีความเปรี้ยวคักปานใด หรือยังบ่ได้กินหน่อไม้ก็บ่ฮู้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้าย ท้ายปิด ใบแมงลักกับใบหอมใส่ลงไปค่ะ นี่ความแซ่บอยู่หม่องนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ สองอย่างเฮานี่ใส่ลงไป ใบแมงลักหรือผักอีตู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วแต่สิเอิ้นเด้อค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อใหญ่นะคะพี่น้อง ซดฮ้อนๆ แซ่บปานหยังนะคะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวยาวสิยกไปให้เบิ่งหม่องใกล้ๆ คักๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งจั่งซี้ก็สิแนมบ่ชัด เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ใกล้ๆ เลยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อใหญ่ หรือแกงปลาค่อใหญ่ใส่หน่อไม้ส้ม แล้วแต่เฮาสิเอิ้นเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควันฮวนๆ เลยค่ะ ยกมาให้เบิ่งออกจากเตาค่ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มอ่อนๆ ค่ะ หน่อไม้ดองอ่อนๆ แต่ว่าเยาคิดว่าบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดสำหรับเยานะคะพี่น้อง หรือสำหรับเพื่อนๆ อาจจะเป็นพอดีก็ได้ มีความเปรี้ยวนิดๆ แต่บ่มาก แต่เยาชอบเปรี้ยวมากๆ ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ อ่อนๆ ซื้อมาเด้อจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเองค่ะ นี่ค่ะ หัวปลาค่อใหญ่ก็มีค่ะ แล้วก็พวกหอมกระเทียมนะคะ ส่วนหอมแดงที่เยาบอกว่าเยาบ่ค่อย นี่ค่ะพี่น้อง เยาบ่โขลกให้ละเอียด เพราะเยาต้องการให้มันมีหัวหอมแบบจั่งซี้นะคะ เวลาเฮาซดกินมันสิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นปลาค่อแบบบ้านเฮาแท้ๆ ปลาค่อนา ปลาค่อสดสิแซ่บอยู่ แต่อันนี้เป็นปลาค่อน็อกน้ำแข็งเนาะค่ะพี่น้อง จำเป็นต้องกินแบบนี้ค่ะ อร่อยคือกัน ปรุงรสให้แซ่บให้นัวเนาะค่ะ ล้างบ่ให้คาวค่ะ การล้างปลาช่อนของเยานะคะพี่น้อง จะล้างด้วยเกลือ คั้นเกลือเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นแช่น้ำเกลือ เอาเกลือนี่มาคั้นกับปลาแห้งๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง คั้นแล้วเรียบร้อย มันจะมีน้ำเมือกน้ำหยังมันออกค่ะ เอาไปใส่ตะกร้าค่ะ เปิดน้ำใส่ ล้างใส่ตะกร้า ผ่านตะกร้าให้น้ำเมือกน้ำเลือดมันออกเบิด รับรองว่าปลาค่อเฮาสิบ่มีคาวแบบนี้ละค่ะพี่น้อง ซดน้ำแกงก็แซ่บค่ะ เนาะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่แบบว่าเยาเฮ็ดแล้วเยากินเยาแซ่บ เยาก็เลยมาบอกต่อนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง มาจ้า เอาถ้วยเอาชามมาค่ะ บ่มาตักแบ่งไปก็พายกระติกข้าวมากินด้วยกันค่ะ แกงปลาค่อใหญ่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า